แล้วคุยกันหลายคนนะครับ ก็ปรึกษากับคุณหญิงแล้วก็หม่าม้าด้วย
ครับ
แล้วก็คุณปู้ด้วยครับว่าเราจะทำหนังเอ่อหนังเกี่ยวกับ ซี จี ครับ
อ่า
ก็หม่าม้าก็ให้โจทย์มามีอยากทำหนังงูกับจระเข้นะครับจากแต่เราก็เลยมานั่งคุยกันครับว่าเราน่าจะเป็นถ้าประเทศไทยก็เป็นจระเข้ยักษ์ดีกว่า
อ๋อหมายถึงว่าเข้าถึงคนดูได้ง่ายกว่า
ใช่ครับมันแล้วมันมีจริงด้วยบ้านเรามีจระเข้ยักษ์ครับ
ใช่ไหม อ๋อเลยเลือกทำเรื่องนี้
ครับ
ไอเดียมาจากพี่เลยป่ะในเรื่องเนี้ย
ใช่ครับ แล้วก็คุณหญิง
อ๋อได้คุยกันผมรู้สึกว่าตอนแรกผมคิดว่าผมตื่นเต้นเดี๋ยวพี่บอยก็ตื่นเต้นเหมือนกันพี่
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
<laughs> อ่ะทีนี้มาถาม Executive Producer ของเราบ้างดีกว่านะครับเป็นคน casting นักแสดงทั้งห้าท่านนี้ด้วยด้วยด้วยตัวเองด้วยแล้วก็เข้ากองทุกวันด้วยทำงานกับห้าคนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่หญิง
อ่าทำงานกับห้าคนนี้ใช่ไหมคะ
ครับเรื่อง acting เป็นยังไงบ้างพี่
Acting เหรอคะก็
casting มาด้วยตัวเองด้วย
อย่างที่ขอเกริ่นก่อนว่าอมตะพันธุ์สยองนี้นะคะเป็นหนังแนวแอคชั่นผจญภัย
ครับ ครับ
ซึ่งการตอบโจทย์เรื่องนี้เราต้องหานักแสดงที่เป็นวัยรุ่น
ครับ
และพร้อมที่จะเล่นบทแอคชั่นแบบลุยๆ
อืม
ซึ่งทั้งห้าคนนี้เราเห็นแล้วว่าน้องทุกคนครบถ้วน
<laughs> เอาการออกตัวก่อนเลย
ช็อต feel
ทำไมอะ
ก็คือแบบน้องเล่นได้ด้วยแบบหน้าตารูปร่างหรือว่าบทบาทที่เรามอบให้น้องทุกคนทำหน้าที่ออกมาได้ดีมาก
ครับ ครับ
แล้วเราก็ยังมีน้องๆนักแสดงที่สมทบเรื่องนี้อีกหลายคนเช่นกัน
ครับ
เข้ามาเสริมเติมให้ทุกอย่างลงตัวได้ดีมาก
แสดงว่าพี่หญิงมองแล้วว่าทั้งห้าคนห้า character นี้เหมาะกับตัวละครที่พี่หญิงเลือกวางไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
น้องออกัสนี่ตอนที่วางไว้พี่หญิงรู้สึกเป็นยังไงถูกใจกับ character ของเขาไหม
ถูกใจ
<laughs> โอ้ยโอ้ยพี่หญิงมอง
ใจค่ะถ้าไม่ถูกใจก็คงไม่เลือกมา
ครับ อ่าอ่ะไปต่อที่นักแสดงหนุ่มของเรานะครับคุณจะมองใครนะคุณออกัสก็คุณนั่นแหละออกัสครับในเรื่องนี้รับบทเป็นใคร
ครับผม ครับ
character เป็นยังไงครับ
ครับรับบทเป็นบูรินครับเป็นเด็กคนหนึ่งนักศึกษาปีสี่ครับที่เข้าร่วมไปหาใบชาละวันกับเขาด้วยใช่ครับ
ครับทีนี้พอเราได้ทำงานในหนังเรื่องนี้นะมันเป็น ซี จี เนาะอาการนะทำงานกับ ซี จี เคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องใช้จินตนาการค่อนข้างเยอะ
ใช่เพราะต้องเจอจระเข้ด้วยใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับแล้วก็ต้องทำให้แบบคนเชื่อให้ได้ครับเราก็พยายามจินตนาการให้ได้แล้วก็เข้าไปอยู่กับสถานการณ์แล้วก็นึกว่ามันเป็นเรื่องจริงให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่ามันส่งผลต่อคนดูว่าเอ่อว่ามันจะจริงแค่ไหน
อืม
ความน่ากลัวมันจะอยู่ตรงนั้น
หมายถึงว่าคนดูเขาจะเชื่อเรามากแค่ไหนใช่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แต่ออกัสเขาทำทำงานมาเล่นหนังมาหลายเรื่องแล้วพี่ว่าไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ใช่ครับก็แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ที่ดีมากๆครับผมใช่
อ๋อนะ ออกตัวดีมากเลยออกัสนะครับ คุณได้ไปต่อเรื่องต่อไปนะครับ <laughs> ต่อไปน้องฟลุ๊กครับ
ครับ
รับบทเป็นอะไรครับ
ในเรื่องรับบทเป็นนาวาครับ นาวาก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ครับ เป็นเพื่อนสนิทของบุรินทร์กับน้ำหวานครับผมก็
ครับ
เรียนอยู่คณะพฤกษาศาสตร์ครับก็เอ่อตอนเรียนก็เหมือนกับคิดทำโปรเจกต์
อืม
thesis งานวิจัยเกี่ยวกับพืชชนิดหนึ่งครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปในพื้นที่แห่งหนึ่งเพื่อไปตามหาใบชาละวันครับผม แล้วก็ได้ไปเจอกับตัวจระเข้เนี่ยแหละครับผม
อืมทำงานกับเพื่อนๆในกองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าสนุกดีนะครับ เพราะว่าแต่ละคนคือเหมือนกับเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย ทุกคนก็เหมือนจะเป็นแบบเพื่อนกันก็จะหยอกแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ อ่ะ เรียบร้อยใช่ไหมครับ น้องพลอยครับ น้องพลอย น้อง <laughs> น้องพลอยพลอยถึงขั้นตกใจเลย น้องพลอยครับเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นน้ำหวานค่ะ
ครับ character เป็นยังไงครับ
ในเรื่อง character ก็จะเป็นคนที่หวานสมชื่อเลยค่ะเป็นคนที่แบบชอบการทดลองก็เลยเรียนอยู่สาขาเดียวกับคนนี้
ครับ
สาขาอะไรนะ
พฤกษศาสตร์
พฤกษาศาสตร์ใช่ใช่พฤกษาศาสตร์ค่ะ
สาขา ครับ
ใช่ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
ครับ แล้วทำงานกับกองภาพยนตร์กองนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะ ดีใจเพราะว่าเราได้เจอกับเราได้แสดงกับคนที่เราสนิทด้วยก็คือพี่ฟุกเพราะว่าหนูเจอกันหลายเรื่องมาก แล้วก็ยิ่งรู้ว่าได้แสดงด้วยกันเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันก็ยิ่งแบบทำงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเลยค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่
คือผมต้องออกตัวนิดนึงว่าน้องพลอยเนี่ยเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ได้รับรางวัลส่วนตัวเยอะมากนะครับ จริง ๆ เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ฝีมือดีมาก แล้วก็ฝากน้องไว้ด้วย ฝากภาพยนตร์ด้วยจริง ๆ ขายของเลยคนนี้ คนนี้มีของจริง
ว้าว
ๆ คนนี้มีของจริง
ขอบพระคุณค่ะ
คุณออกัส ออกัสนี่บอกเลยนะครับ
เหมือนพูดไม่ออก
บอกเลยกำลังพี่กำลังนึกอยู่ไงออกัสพี่กำลังนึกอยู่อ่ะ
นึกยาก
ไปต่อที่น้องบิวครับ
ครับผม
รับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นฟีฟ่าครับ ก็จะเป็นเด็กบ้านรวย
อ่า
เรียนอยู่เอ่อคณะธุรกิจครับ แล้วก็จะเป็นแฟนกับน้ำหวาน ก็จะเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้ครับ
อ่า ครับ
ไอที่ไปผจญภัยกับเขาคืออยากไปปาร์ตี้ในป่า
แค่นั้นเลย
ครับ
อ๋อ เรื่องก็เกิดเพราะเหตุนี้เลย
ครับ
อ๋อ แล้วทำงานในกองนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องเกริ่นก่อนว่าผมมาเป็นเอ่อมาเล่นภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกครับ จริง ๆ ก็เก่งครับ แต่พอมาอยู่กับนักแสดงคนที่มีฝีมือก็สบายใจครับ
ครับ อ่าโอเค
<laughs>
ยิ้มยิ้ม <laughs> บิวยิ้มยิ้มอ่าไปท่านสุดท้ายครับ น้องพีพีครับ
ค่ะในเรื่องก็รับบทเป็นแชมเปญค่ะ
ครับ
ก็ character ของแชมเปญก็สมชื่อค่ะ อร่อย แล้วก็
อื
ซ่าด้วยค่ะมีความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
ม ครับ ครับ
แล้วก็ที่ไปกับเขาเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเหมือนกัน
อืม
อยู่คณะนิเทศศาสตร์
ครับ
แต่ว่าพอดีว่าเป็นแฟนกับบุรินทร์แล้วก็แบบก็เลยอยากไปเที่ยวกับแฟนด้วย
อ๋อหมายถึงว่าแฟนทำ thesis ก็เลยตามมา
อยากไปด้วยแค่นั้น
อ๋อ ทำไมออกัสมองหน้าแบบมีมีมีอะไรครับออกัส
เพราะว่าความสัมพันธ์มันมีเงื่อนงำแต่ว่าต้องไปติดตามในภาพยนตร์อีกทีหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
แหม
มีมองค้อนด้วยเมื่อกี้
มองมองแบบ ตั้งใจจ้องเพื่อให้พี่ถามอย่างนี้เลยนะ <laughs> อ่ะทีนี้มันเรามาทำมาถามถึงขั้นตอนการถ่ายทำดีกว่าเนาะเพราะว่าในเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ลงทุนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็น ซี จี เรื่องแรก ๆ ที่ทำได้เนียนตาที่สุดพี่บอย ใช้ไมค์สิครับพี่ <laughs> พี่ตอบอย่างนี้ผมก็ไม่ได้
ครับครับอย่างเดียวครับใช่
<laughs> คือพอเราได้ดูอย่างนี้พี่บอยมีการวางแผนในการถ่ายทำมันต้องยากมากแน่ๆเลยใช่ไหมพี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็อย่างงานงานชิ้นเนี้ครับที่ที่ทำนะครับก็มีปรึกษากับบริษัทฉายาพิกเจอร์ก็ทำทำ
ครับ
ซี จี ครับ
ครับ
เป็นเป็นบริษัทที่มาเปิดใหม่ที่ประเทศไทยทำ ซี จี ให้มาเวลให้ฮอลลีวูดนะครับ
โอ้ใช้ระดับนั้นเลย
ทำทำทำหนังนอกมาเลยครับแล้วเราก็ปรึกษากันในกลุ่มครับก็จะมีคุณครูอุ่นเนี่ยครับที่เราไปดูงานเขาที่ที่ที่บริษัท
ครับ อืม
เลยก็เลยกลับมามาประชุมกันว่าเรามีความมั่นใจที่เราจะทำ ซี จี จระเข้
อืม
ให้เหมือนที่สุดคือผมผมก็มั่นใจครับว่างานออกมาเนี่ยรับรองเลยว่าเป็นจระเข้ที่เหมือนที่สุดซึ่งเป็น
อืม
ซี จี ครับ
นี่น่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็นที่หนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็งานของเขาก็ทำระดับระดับโลกเลยครับงานเขาทำทำสไปเดอร์แมนทำอะไรอย่างเงี้ยครับงานงานเขาเยอะมากแล้วก็แล้วก็งานของเราเนี่ยก็จะส่งทำต่างประเทศด้วยครับอย่างซิมน้ำซิมเลือดจระเข้พุ่งมาแล้วมันมีมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับต้องส่งต่างประเทศทำด้วยครับ
ครับ อืมอืม โอ้โห
ครับผม
ระดับนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับ <laughs> แล้ว
โอ้โห
เราถ่ายเสร็จมาเนี่ยปีปีกว่าครับ
ครับ
แล้วก็ร่วมสองปีแล้วกว่างานจะคลอดออกมาเนี่ยครับ
มันเป็นขั้นตอนการตัดต่อแล้วก็ซี
ซีจีใช่ครับ
จี ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเอาเอามาประกอบกันที่แลบปุ๊บมันก็ใช้เวลานานครับผม
ทีนี้ผมแอบถามได้ไหมพี่ มีเรื่องที่ผมสงสัยมากเลย
ครับผม
มันจะมีฉากที่นักแสดงหลายๆคนจะต้องเจอในภาพยนตร์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วต้องเป็นจระเข้อย่างเงี้ย
ครับผม
ทำยังไงพี่ <laughs> ทำยังไงแอบถามนิดนึงทำยังไงพี่
อย่างอย่าง อย่างฉากในถ้ำเนี่ยครับ
อ่า
น้องๆมันก็ไม่เข้าใจผมก็เอาเขาไปแอบอยู่ตรงถ้ำผมก็อธิบายอ่ะพวกผมก็จะอธิบายว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีจระเข้อะมันตามันจะคานอยู่ข้างหลัง
อ่า
แล้วก็ให้เขาเล่น acting บางคนก็อย่างสิบคนนะครับจะมีน้องๆหน้าใหม่ด้วยสิบคนเขาก็จะไม่เข้าใจผมก็ต้องเอาถังสองร้อยลิตรเอามาลากลาก
ครับ อ๋อเพื่อให้ได้ยินเสียงเลย
ใช่แล้วบางคนมันก็หลุดหัวเราะมันก็อีหลงคงเคงกันในถ้ำอะ <laughs> แล้วก็ต้องทำว่ามันจระเข้มันมาแล้วผมก็บอกกับพลอยว่าพลอยคุณต้องร้องไห้
อ่า
คุณต้องเอาน้ำตาผมก็จะ mark เลยว่าใครต้องทำ acting แบบไหนเพราะนั้นไม่นั้นมันก็จะเล่นเหมือนกันหมดสิบคนจะเล่นเหมือนกันหมดอะครับเข้าใจป่ะครับ
อ๋อ พี่ก็ต้องวาง character ว่าตรงนี้คนนี้เป็นอย่างนี้
ต้องวางเลยว่างี้
คนนี้เป็นอย่างนี้
ครับอย่างออกัสเนี่ยต้องสุขุม
คนนี้เป็นอย่างนี้ อืม
ต้องเป็นผู้นำต้องต้องต้องมีมีไหวพริบอะครับ
ครับ
ส่วนส่วนส่วนบิวก็ต้องเป็นตัวโวยวายตัวแบบ
อ่า
ตัวโวยวายอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ผมก็พยายามให้ character แต่ละคนที่แบบแยกกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วส่วนส่วนแต่ละ cut แต่ละ scene เนี่ยหญิงก็จะเป็นคนดูเรื่อง acting ครับเรื่อง acting เรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยความต่อเนื่องของของตัวละครครับผม
อืม อืม ทีนี้ผมสงสัยตั้งแต่แรกเลยพี่ บทภาพยนตร์ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงพี่เรื่องเนี้ย
คือ คุยกันแล้วก็สร้างผมสร้างกันเองนะครับพล็อต
ครับ หมายถึงว่าเป็นพล็อตกันเอง
ใช่ครับพล็อตกันเองขึ้นมาว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไปป่าแล้วไปเจอไปเจอจระเข้ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหญิงเขาก็ให้โจทย์มาว่าเฮ้ยบอยมันมันจระเข้ธรรมดาแบบบ้านเราไม่ได้มันต้องใหญ่มันต้องมันต้องสามารถงับคนครึ่งตัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
เราก็เลยืเราก็เลยทำพล็อตขึ้นมา
ม ครับ
ทำพล็อตขึ้นมาแล้วก็ทำบทภาพยนตร์แล้วก็นั่งคุยกันจนจบจนออกมาเป็นผลงานเนี่ยครับ
กว่าที่จะเสร็จสิ้นทั้งหมดกระบวนการพี่ใช้เวลาในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งหมดกี่ปี
สองปี สองปีกว่า
ถ้าเกิดสมมติว่าทำบทเสร็จแล้วแล้วก็รวมถ่ายทำไหมพี่
ๆช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดด้วยครับช่วงช่วงโควิดด้วยแล้วก็พวกผมก็ไปถ่ายผมก็ไปอยู่ป่ากันแล้วก็คือมันเข้าเมืองไม่ได้ไง
ห้ามห้าม
มันเคอร์ฟิว
อ่า
พวกผมก็ถ่ายกันถึงตีสี่ตีห้าเลยครับผมก็บอกน้องๆว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นสายก็ลุยก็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 หนักอยู่ครับเรื่องนี้ใช่โหดครับแล้วแล้วมันมีทั้งแอคชั่นคนด้วยแอคชั่นจระเข้ด้วยครับ
อืม อืม โหดนะพี่โหด อื
ครับผม
มมันยากนะพี่
ยาก
ยากไหมสำหรับพี่เรื่องนี้
ยากครับแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ในเรื่องในเรื่องการทำภาพยนตร์เกี่ยวกับ ซี จี ด้วยครับ
ตัวพี่เป็นประสบการณ์ในการทำภาพยนตร์เยอะมากนะพี่บอยเรื่องนี้
ก็ก็ก็
มันท้าทายยังไงพี่ตัวพี่เอง
เรื่องนี้ครับมันมันเล่นกับมันเล่นกับ ซี จี เยอะครับแล้วก็เราก็ต้อง mark frame ต้องต้องประชุมเยอะประชุมเยอะเราประชุมทีมงานเราแล้วก็ประชุมกับทีมงานของฉายาเขาด้วยครับเขาก็จะส่งคนมานั่งประชุมกันว่าเราจะ mark frame ทำยังไงจระเข้เป็นยังไงสร้างเราช่างสร้างจระเข้ตัวปลอมอะครับเป็นของปลอมอะก็ใหญ่มาก
ครับ อืม
ให้ให้น้องๆเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยมันมันก็ตลกอ่ะมันเป็นมันแบบมันอ้าปากบางทีเขาก็ขำกันอะไรอย่างเงี้ย แต่หญิงก็หญิงเขาก็จะดูเรื่อง
<laughs>
acting เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้บอยมันมันต้องเยอะกว่านี้คือมันเห็นแล้วมันต้องตกใจมากมาก
อืมอืม
บางคนก็แบบบางคนออกมามันก็มันยังไม่ถึงเราก็ต้องเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับได้ครับผม
อืม พี่ในเรื่องนี้ผมทราบมาว่ามีนักแสดงใหม่ๆหลายๆคนด้วยในการทำงาน
ใช่ครับมีนักแสดงหน้าใหม่มาอีกห้าท่านครับห้าท่าน
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตถามพี่หญิงได้ไหมพี่หญิงครับพอเจอนักแสดงใหม่ๆรู้สึกหนักใจบ้างไหมครับพี่
อืมอันที่จริงก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเห็นน้องเข้าต้องต้องเข้าร่วมกับจระเข้ที่น้องไม่สามารถแบบรู้สึกได้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนอันนั้นเริ่มหนักใจละเพราะบางทีบางบางคนเห็นเหมือนที่พี่บอยบอกว่าเราทำ mock up ขึ้นมาเนี่ยก็เห็นเป็นจระเข้น้องก็แค่แบบว่าอืมมันก็คือของปลอม
ครับ อืม <laughs> ครับ อืม
งับขึ้นมาก็แบบหืมก็แค่เนี้ยจริงๆมันต้องแบบ
อ๋อเออ
ก็เลยต้องแบบ take บางคนได้ห้าคนนี้ได้บางคนก็หลุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ต้องอาจจะมีนิดๆหน่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตามประสบการณ์ที่แต่ละคนได้เรียนรู้มา
แต่ว่าน้องๆเก่งเรียนรู้ได้เร็ว
อืมพี่ในห้าคนนี้เอาเฉพาะห้าคนนี้นะคนไหนพี่หญิงหนักใจน้อยที่สุดเออเอาน้อยที่สุดนะไม่ใช่มากที่สุดน้อยที่สุดเออ
ค่ะ หนักใจน้อยที่สุดเหรอคะ
<laughs> เริ่มเลิกลักเลิกลักกันแล้ว <laughs> เริ่มเลิกลักเลิกลักกันแล้ว
ทุกคนครับ
ไม่นะคะไม่หนักใจเลยอันนี้เอาจริงๆนะคะคือการทำงานห้าคนนี้คือแบบมืออาชีพ
ครับ ครับ
จริงๆตอนแรกหวั่นเหมือนกันว่าหลายคนจับปูใส่กระด้งเปล่าจริงๆแบบว่าไม่เลยไม่เลยคือแบบพอบอกว่าทุกคนพร้อมทุกคนถ่ายคือจะไม่มีการเล่นเลย
อ่า ครับ
ไม่มีจริงๆค่ะน้องโอเคมากทำไมสายหน้าทำไม
<laughs> ทำไม อาโดนซุบซิบกันนะ
ทำไมมั่นใจตัวเอง โอเคค่ะไม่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 หนักใจกับน้องๆใช่
ครับ เลย ครับออกัสเหมือน
แต่จะจะมีคนหนึ่งที่แบบว่าแต่แต่ไม่ได้หน้ากล้องนะหลังกล้องอาจจะได้ยินเสียงพลอยตลอดเวลาคือจะไม่เหงาเลยพลอยพลอยเป็น
อ๋อ เออพลังพลังเขาเยอะ
ใช่ค่ะ
คนที่สร้างสีสันให้กับกอง
ใช่แล้วคนที่เมาคือกับพี่ฟุกนี่แหละค่ะโดนกันตลอดแบบว่าผู้กำกับคือบอกว่าไอ้สองคนนี้คุยอะไรกันอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เหรอ ออกัสเหมือนมีอะไรจะพูดเมื่อกี้
เปล่าครับจะแซวเฉยๆแต่ไม่ดีกว่า
ทำไมฮะ
เดี๋ยวโดนเล่นงานคืน
ออกัสเคยร่วมงานกับพี่บอยกับพี่หญิงมาก่อนป่ะ
ไม่เคยเลยครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเลย
เจอเขาสองคนนี้ครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
เอ่อต้องบอกก่อนว่าตอนแรกได้บทมาเนี่ยคือชอบมากเพราะเป็นคนชอบชอบดูหนังฝรั่ง
อืม อืม
แล้วแนวแบบจระเข้แบบงูอนาคอนดายักษ์อะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ติดต่อมาแล้วอ่านไปนิดนึงคือสนุกมากคือรับเลย
อ่า ครับ
แล้วพอได้มาคุยกับพี่บอยพี่บอยก็คือน่ารักแล้วก็ใจดีมากครับแล้วก็เอ่อได้รู้ว่าเป็น ซี จี ระดับฮอลลีวูดเงี้ยยิ่งเรายิ่งมั่นใจเรายิ่งอยากเปิดกล้องมากอยากทำงานกับพี่ๆมากใช่ครับ
อืม อืมเราออกัสเอาหนังมาอีกสี่เรื่องนะลูก
ยินดีครับยินดีครับ
<laughs> ออกัสพอได้เห็นตัวอย่างเมื่อกี้ ตัวเองรู้สึกยังไงบ้างกับตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นไป
ก็รู้สึกว่าที่เราทำงานมาเนาะผ่านมานานแล้วว่าเราก็อยากได้ดูมากแล้ว ซี จี ออกมาก็คือตื่นเต้นครับแล้วก็เราคือเราทุกคนไม่ได้ดูหนังเลยซึ่งจริงๆพี่บอยให้เข้าไปดูได้บ้างนะแต่เราก็คือแบบตั้งใจจะไม่ดูเพราะว่าอยากดูแล้วก็ตื่นเต้นไปกับคุณดูทุกๆคนอยากดูพร้อมทุกคนเลย
อ่า
ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาซื้อตั๋วนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ออกัส
ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้ครับ
ครับยี่สิบเอ็ด น้องฟลุ๊กครับ
ครับ
ได้เห็นตัวอย่างเมื่อกี้ไปรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นครับ คืออยากรอดูพร้อมกับทุกๆคนเหมือนที่ออกัสบอก เหมือนพี่บอยเขาก็จะมีแบบบางซีนที่เขาแบบตัดเสร็จมาให้เราได้แบบเขาเรียกว่าให้เราดีใจชื่นใจบ้างอะไรเงี้ยที่เราถ่ายกันไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ทีนี้เราก็อยากรอดูที่มันเป็นแบบเวอร์ชั่นเต็มๆที่พร้อมจะฉายบนจอเลย
อ่าอ่า อืม อืม
ก็รอดูพร้อมกันทุกๆคนครับ
เออเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งคิดได้ฟลุกในภาพยนตร์เรื่องนี้ฉากไหนที่รู้สึกว่าเล่นยากที่สุด เออสำหรับฟลุกเลย
โห น่าจะฉากเขาเรียกว่าฉากตะโกนเรียกทุกคนให้หนีให้วิ่งอย่างเงี้ยฮะ
เพราะว่าอะไรทำไมทำไมรู้สึก
เจ็บคอ
อ๋อ
<laughs> คือคนสิบคนนะ
โอ้โห
จริง
แต่ละคนแล้วคือเราต้องแบบว่าทุกคนก็จะแบบว้าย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 อะไรเงี้ยทุกคนก็จะกลัวจระเข้กันไงเราก็จะแบบเวลาเราซีน
โอ้ อ่าอ่า อ่า
ผู้นำ
เออ
มันอยู่บนเรือเนาะแล้วมันพื้นที่แม่น้ำมันกว้างมาก
ใช่
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยครับตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน
อืม
เพราะมัน
กันเลย
ค่ะ
มันอยู่ห่างกันใช่ไหม
ใช่ครับมันมันเหนื่อยอะซีนนั้น
อ๋อ เขาเรียกว่ามันใช้พลังเยอะ
ใช้พลังเยอะครับ
น้องพลอยไม่น่าจะต้องถามเลยเพราะน้องพลอยเก่งอยู่แล้วนะข้ามน้องพลอยดีกว่า
เข้าเข้าเข้าเลย
น้อง
<laughs> หนูไม่มีอะไรจะพูด
น้องพลอยมีฉากที่ยากไหมสำหรับตัวน้องพลอยเองมีไหม
ฉากที่ยากเหรอคะ หนีทำเป็นนึกนะ
ไม่มี
<laughs> เรานึกไม่ออก
ทำเป็นนึก
<laughs> ทำท่าเป็นนึกเฉยๆฉากที่ยากเหรอคะ
เอาจะเอาถ้าถ้าถ้าพลอยไม่มีเอาฉากที่น้องพลอยประทับใจดีกว่าประทับใจดีกว่าอ่าอ่า
เคฉากที่ประทับใจคือเป็นซีนแบบว่าจริงๆพลอยประทับใจหลายซีนค่ะแต่ซีนที่พลอยแบบตราตรึงก็คือเป็นซีนแบบเล่นกับเอ้ยไม่ใช่เล่นกับ
อ่า
<laughs> เป็นซีนระเบิดอะที่เราเล่นด้วยกันหนีระเบิดซึ่งชีวิตเนี้ยพลอยไม่เคยเล่นซีนที่เกี่ยวกับไฟมาก่อนคือพลอยเป็นคนกลัวมากหนูก็นึกว่าแบบ
ใช่
อ๋อ
ไฟลูกเล็กๆอย่างเงี้ย
แล้วระเบิดใหญ่มากแล้วคือแบบ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
สร้างความเสียหายบ้านระเบิด
อ๋อ
บ้านระเบิดแล้วเขาบอกลูกเล็กๆนะแบบระเบิดอะไรเงี้ย
อ๋อ เอ่อ เรื่อง
แบบร้อนมาก
ร้อนมาก
เรื่องต่อไปพี่แนะนำให้พลอยสืบประวัติของผู้กำกับก่อนนะครับเพราะผู้กำกับคนนี้เขาสนิทอยู่แล้ว
จริง
นึกว่าหนีแค่จระเข้สู้กับจระเข้อย่างเดียวให้สู้กับคนด้วย
ค่ะ
นี่
ใช่บูนะเรื่องนี้
นี่ เขาบอกว่า reference เขามาจากอาหลอง คุณฉลองภักดีวิจิตรนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ reference เขามาจากตรงนี้เลย ต้องระเบิดให้ร้อนๆให้ไฟแรงๆต้องแรงๆอาหลองเขาเป็นที่ปรึกษาของหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยอาหลองบอกว่าฉากนี้เนี่ยทำเล็กๆไม่ได้
ค่ะ
ต้องใหญ่จริงๆอยากจะให้ใหญ่กว่านี้ด้วย แต่ว่ากลัวพลอยตกใจก็เลยให้เล็กลงหน่อย
เออเยี่ยมค่ะเยี่ยม
<laughs> ออกัสด้วยเหรอกัดกัด
ต้องต้องปกป้องเขาแต่หน้าผมเหวอก่อนแล้วอะ
<laughs> จริงเหรอ
ได้ความร้อนมันมาแบบ
อ๋อ
โอ้
กัดก็ไม่เคยเล่นกับเอฟเฟกต์อย่างนี้เหรอ
ไม่เคยเคยแต่โดนลูกปืนไม่เคยโดนลูกระเบิด
อ่า อ๋อ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆครับ
พวกหนูแบบ ต้องจับมือกันวิ่งอะพี่แต่พี่ออกกันนี่วิ่งนำโบแบบไปนู่นเลยอะ
อ๋อ
แบบรอด้วย
แล้วบิวครับน้องบิวมีฉากไหนที่รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ
ครับผม น่าจะเป็นฉากเอ่อนั่งบนแพเนาะนั่งบนแพที่กาญจนบุรีเพราะรู้สึกว่าฉากนี้มันออกมายากมากเลยนะเพราะว่าการบังคับแพแล้วมันแบบว่าต้องผ่านช่องเขาที่โค้งอะไรอย่างนี้ด้วยฝนตกด้วยอะไรหลายๆอย่างคือกว่าจะผ่านมาได้นั่นนะฮะยากครับใช่ครับ
ครับ ยากใช่ไหมครับ แล้วมีฉากที่รู้สึกว่าสำหรับตัวเล่นยากมากฉากนี้ฝืนใจมากอะไรมีไหม
ฝืนใจนะฮะ
มีไหมยากๆแล้วแบบเออเล่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อุ้ยมัน พูดไม่ได้จะ spoil
อ๋อย
ใช่ฮะพูดไม่ได้เดี๋ยว spoil
เดี๋ยวบอกนะไปเข้าคู่กับออกัสนะไม่ใช่นะ
ใช่
ไม่ใช่นะ
สลับดอก
ไม่ใช่ไปสายวายกันนะไม่ใช่นะเดี๋ยวพูด
ถึงบอกให้พูดไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวไปรู้ซะแล้วกันแล้วพีพีครับน้องพีพีมีฉากไหนที่รู้สึกว่าประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ
โหจริงๆประทับใจทุกวันที่ไปถ่ายนะคะจริงๆแล้วอะแล้วก็ฉากที่คิดว่าแบบมันมันอยู่ในใจก็คือฉากที่อยู่ในถ้ำนั่นแหละที่บอกว่าเราแบบว่าแอบแอบกันอะคือจริงๆอะในฉากมันก็ดูเหมือนแบบแค่เราหนีใช่ปะแต่คือตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันสนุกมากอะเพราะว่าเราเข้าไปตั้งแต่เช้าแล้วออกมาอีกทีคือแบบมืดแล้วเรางงมากแบบคือไม่หิวกันเลยแบบสนุกมากไม่รู้ว่าแบบสนุกอะไร
สนุกเพราะว่าเจอเพื่อนๆเมาส์กันหรือเปล่าหรือว่ายังไงลูก
ก็ด้วยค่ะแล้วคือแบบในถ้ำคือเสียงก็ก้องแล้วก็จะตลอดเวลา
อ๋อ
ค่ะ โดยเฉพาะน้องพลอย
<laughs> น้องพลอยเป็นผู้หญิงที่
ค่ะ
energy เยอะ อันนี้ผม
เยอะ
มากๆค่ะ
การันตีเลยนะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามพี่หญิงบ้างในพี่ในฐานะที่พี่หญิงไปกองทุกวัน แล้วก็เป็น acting ดูภาพรวมการแสดงด้วย มีอันฉากไหนที่พี่ตัวพี่หญิงเองนะ ส่วนตัวพี่นะ รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษไหม
ประทับใจเป็นพิเศษใช่ไหมคะ เป็นฉากที่น้องๆแต่ละคนเนี่ย เริ่มที่แบบว่าเห็นเพื่อนๆ เริ่มโดนกินโดนกิน แล้วมันมีความรู้สึกว่าความเป็นเพื่อน
อ๋อ
มันเริ่มก่อให้เห็นการเห็นแก่ตัวที่คุณเห็นแก่ตัวมาเนี่ย มันต้องรักกันแล้วนะ
อ
มันต้องช่วยปกป้องกันแล้วนะ
ืมอืม
แล้วมันรู้สึกว่าความเป็นมนุษย์อ่ะมันจะออกมาตรงนั้นแหละค่ะว่าฉันต้องรักเพื่อนต้องช่วยเหลือกัน แล้วมันแบบกินใจอ่ะ
วัดใจกันเลย
ใช่
อ๋ออ่ะพี่บอยครับ
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้กำกับเลย ผมเชื่อว่ามันต้องมีฉากหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า ยากที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ ต้องมี คิดว่าอันไหนครับพี่
เป็นฉากที่จระเข้พุ่งขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับโดนนะครับเป็นฉากที่ยากมากครับแล้วก็ต้อง mark frame แล้วต้องเอาแพไปลอยไว้กลาง
กลางน้ำ
ใช่กลางน้ำแล้วก็ติดระเบิดด้วย
ติดระเบิดด้วย
เพื่อจะเพื่อจะเอาน้ำให้ระเบิดขึ้นครับมันมันมันยากมากแล้วก็แล้วเราก็ทำออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นช็อตช็อตนี้ด้วยครับที่ต่างชาติให้เอาขึ้นขึ้นหัวก่อนเลย
อ๋อจะเป็นฉากถือว่าเป็นฉากฉากขายของพี่บอยด้วย
เป็นช็อตนี้ด้วยครับครับผม ใช่ครับ
เอาละครับผมเชื่อว่าตอนนี้เราสัมภาษณ์กันมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเป็นช่วงสุดท้ายแล้วพี่บอยครับให้พี่บอยฝากภาพยนตร์เรื่องนี้สักหน่อยครับ
ครับก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องอมตะพันธุ์สยองด้วยนะครับก็เป็นทีมงานดารานักแสดงคนไทยก็อยากให้ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ครับครับผม
ครับผมอ่ะพี่หญิงครับ
ค่ะ ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ พวกเราทำเต็มที่ แม้แต่ ซี จี เองเราก็คัดทีมงานที่แบบว่าฮอลลีวูดมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าคนไทยก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวให้ออกัสเป็นตัวแทนนักแสดงทั้งหมดเลยนะครับออกัส
อ๋อดีครับเลยนะ
จับตาดูให้ดีนะครับ น้องผมคนนี้นะครับ
ทำถูกแล้ว
จะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างยิ่งใหญ่ครับคนนี้ออกัสพร้อมแล้วเชิญครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่เพราะพี่เลย ครับก็ก็อยากจะฝากอมตะพันธุ์สยองด้วยนะครับ
เชิญครับ
ผมคิดว่าเอ่อหนังแนวนี้นะครับเอาตัวรอด survival อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีในไทยแบบเนี้ยนานแล้ว
ครับ
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้นะครับอ่าได้ ซี จี ระดับฮอลลีวูดมาด้วย ซึ่งมั่นใจได้เลยว่า ซี จี ของเราแบบสุดยอดมากครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องสนุกครับ รับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนก็ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับกับอมตะปัสยองครับอ่ะแล้วโอกาส